ตอนนี้ทุกคนกระชอนไปหมดในสภา2 หวี2 หวี2 ล้าน
อ้าว
นักข่าวไปถามคุณระวีมาชมาดลว่าได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมไม่ทราบกรณีข่าวลือว่าพรรคเล็กต่อรองรับเงิน2 ล้านบาทจากรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้องรอติดตามเพราะหากมีจริงก็ต้องมีการขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ผมเนี่ยคุณหมอระวีเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
นี่ท่าทีของกลุ่ม16คุณพิเชษฐ์เสถียรชวาลเนี่ยบอกชัดเลย ได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ว่าจะโหวตไปในทางเดียวกันหรือเปล่าธรรมนัสยืนยันครับ จะโหวตไปทางเดียวกับพรรคฝ่ายค้านและโหวตไว้วางใจลุงป้อมคนเดียว
อ๋อคนอื่นล่ะ
<laughs> ที่เหลือไม่สนใจ
กลุ่มพรรคเล็ก
กลุ่มพรรคเล็กขอฟังท่าทีข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านและการอภิปราย หลังจากนั้นจะมาลงมติร่วมกันในกลุ่ม16วันที่22นน นี่คือความเคลื่อนไหวของสสกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำหน้าที่ ทำมาหากินเหมือนประชาชนทั่วไปที่หาเช้ากินค่ำ
นอกจากมีอะไรนะ2 ล้านมีขายเป็นพวงไหมเป็นพวงแบบเอาไปเลยเท่านี้20 หวี พ่วง2 คนมีไหม
มีพ่วง
พ่วงใครไม่รู้ใครนะ
มีคน ใจถึงพึ่งได้บอกว่า
ดูแลเหรอดูแลเอง
ไม่ต้องเลยพวกคุณทำหน้าที่เป็นแบบนี้ที่เหลือผมจัดการเอง
20 หวี
ว่าแล้วก็เอาไปดูแลกันเลย20 หวี2 คน
โอ้โห ตอนนี้นะเวลานี้นะก็บอกว่า2 ล้านสะพัดสภา มันคืออะไร Nation Insight จะเจาะให้ฟังทำไมวันนี้2 ล้านถึงสะพัดสภา
ตอนนี้ทุกคนกระชอนไปหมดในสภา2 หวี2 หวี2 ล้าน
อ้าว
นักข่าวไปถามคุณระวีมาชมาดลว่าได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมไม่ทราบกรณีข่าวลือว่าพรรคเล็กต่อรองรับเงิน2 ล้านบาทจากรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้องรอติดตามเพราะหากมีจริงก็ต้องมีการขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ผมเนี่ยคุณหมอระวีเนี่ย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนพรรคเล็กคุยกันไม่ได้โหวตตามรัฐบาลแต่โหวตตามความเป็นจริงหากมีข้อมูล รัฐมนตรีตอบไม่ได้เนี่ยโดนแน่
แสดงว่าเรื่อง2 หวี2 ล้านได้ยินกันเหมือนกัน แล้วราคากล้วยมันขนาดนี้กันเลยเหรอ
ก็ย้อนกลับไปดูอีกทีไหมพี่โอ
นี่ดัชนีราคากล้วยในสภา
ตั้งแต่ปี 64แต่ว่าถึงเวลานี้นะตอนนั้นที่โหวตตอนเดือนกันยาเนี่ยสูงมาก
โอ้ ไอ้นั้นตัวพ่อ
ไอ้นั้นเขาจะคว่ำท่านนายกไง
ความนายกก็เลยแพง
เลยมัน มีการแพง แต่ตอนนี้วันที่ต้องบอกก่อนนะ2 หวีนี่คือวันที่20กรกฎาคมอยู่นะวันนี้นะ
ครับวันนี้
พรุ่งนี้มะรืนนี้วันโหวตไม่แน่ใจจะไปเท่าไหร่
ต้องการที่รัฐมนตรีไหนที่มีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยง จะ2หวีครับ
ครับ
2หวีคูณ2ล้าน สัญญาณเหล่านี้ถูกส่งผ่านออกมานักข่าวได้ยินกันละเนระนาดเลยผมยังได้ยินเลยครับพี่โอได้ยิน2หวีไหมผมถามรัฐมนตรีบางท่านได้จริงหรือเปล่าได้ยิน
ไม่ใช่ ผมว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องลือหรอกได้ยินจริงมีการวิ่งต่อรองกันจริง
ได้ยิน แล้วสัญญาณเหล่านี้มันส่งผ่านออกมาจากไหนที่ไหนมีควัน ที่นั่นจะมีไฟ
ครับ
คุณ พีรวิทย์เรืองรือดลภาคนี่เป็นพรรคเล็กและอยู่ในกลุ่ม
ครับ
16บอกเหมือนกันว่าท่าทีพรรคเล็กจะเป็นยังไง
อืม
บอกว่าในระหว่างการอภิปรายเนี่ยนี่พูดเมื่อวานนะ
อืม
ช่วงหนึ่งได้พบปะคุณสุชาติชมกลิ่น คุณสุชาติเนี่ยได้เจรจาโน้มน้าวไว้วางใจแต่ผมขอรับฟังการอภิปรายก่อน และจะแจ้งว่ามีรัฐมนตรีกี่คนที่คะแนนน่าเป็นห่วงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ระหว่างบรรทัดพิจารณากันเอง
ไอ้รัฐมนตรีที่คะแนนน่าเป็นห่วงอ่ะน่าเป็นห่วงแทนรัฐมนตรี
คุณสุชาติเจรจาโน้มน้าวเป็นหน้าที่เพราะเอาเสียง คุณพีรวิทย์มีหน้าที่โหวตทำหน้าที่แทนประชาชน
ครับ
คุณพีรวิทย์ยังบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเพ่งเล็งไปที่การชี้แจงของใครนี่
บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ป.2
ซึ่งยังไม่ถูกอภิปรายตอนนี้
ต่อมา
คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังต้องบอกว่าตอนนี้เขาผ่านไปแล้ว และเขาชี้แจงเนี่ยโอ้ใช้เวลานานมาก
ผ่านไปแล้ว
เหมือนเตรียมเอกสารจะซักฟอกฝ่ายค้านเลย พี่โจ้ยังบอกเลยนี่ซักฟอกผมเหรอ รับงานใครบอกสันติบอกแล้วก็อีกคนหนึ่งที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย
ใช่คุณนิพนธ์บุญญามณี
นิพนธ์ อภิปรายเยอะกว่าผู้อภิปรายอีก
ตั้งคำถามดีๆนะเอาผมไม่จ่ายเนี่ยผมรักษาประโยชน์ของชาติใช่ไหม
เพราะตอนนี้สองรัฐมนตรีช่วยเนี่ยคุณสันติกับคุณนิพนธ์เนี่ยอภิปรายเยอะมากมากกว่าใครกันอีก
ครับ มาดูท่าทีของกลุ่ม16เราไม่ได้บอกว่ากลุ่มไหนเป็นคนไปหากล้วยกันนะ2หวี2ล้านน่ะแต่อ่านท่าทีไปดูกันให้ดีว่าดาวไหนเดือนไหนมันดำ นี่ท่าทีของกลุ่ม16คุณพิเชษฐ์เสถียรชวาลเนี่ยบอกชัดเลย ได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ว่าจะโหวตไปในทางเดียวกันหรือเปล่าธรรมนัสยืนยันครับ จะโหวตไปทางเดียวกับพรรคฝ่ายค้านและโหวตไว้วางใจลุงป้อมคนเดียว
อ๋อคนอื่นล่ะ
<laughs> ที่เหลือไม่สนใจ
กลุ่มพรรคเล็ก
กลุ่มพรรคเล็กขอฟังท่าทีข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านและการอภิปราย หลังจากนั้นจะมาลงมติร่วมกันในกลุ่ม16วันที่22นน แล้วไอ้รัฐมนตรีเขาบอกว่าตอนนี้มีรัฐมนตรีกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่สั่นไหวมาก และเป็นเป้าของบรรดาดาวเดือนดับ ดาวเดือนดำ
ก็มีประมาณ 5-6 รัฐมนตรีอ่ะ
รัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์เขาบอกว่าบางคนทำข้อสอบรั่ว บางทีบางคนโยนอะไรเขาเรียกอะไรโยนลูกบอลใส่เท้าเพื่อให้ ตุ้มนี่ คุณอนุพงษ์เผ่าจินดาตอนนี้เสียงขู่เต็มไปหมดเลย
เมื่อ
ไม่รู้จะป๊อดเปล่า
วานต้องไปพบกับไอ้สส1 ชั่วโมงเพื่อเคลียร์ใจกัน หลังจากมีข่าวว่าจะปรับจากรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกออกมาว่า ดาวเดือนดำ ไปพูดจาเจรจากับพรรคภูมิด้วยพรรคภูมิบอกว่าผมไม่ต้องผมงูเห่าเยอะ
ไม่สนใจเท่าไหร่คุณ
ไม่สน
ไม่สนเพราะจะมี 5-6 รัฐมนตรีเนี่ยความเคลื่อนไหวของสสกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้คือเพ่งเล็งเจาะไปที่เหยื่อ 4-5 รัฐมนตรีนี่แหละ
นี่สันติพร้อมพัฒน์อนุพงษ์เผ่าจินดาสุชาติชมกลิ่นประยุทธ์จันทร์โอชาและจุติไกรฤกษ์ครับ
ต้องบอกว่าจุติไกรฤกษ์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเสียฟอร์มมากในแง่ของไม่ตอบเลยนะที่ต้องตอบทันทีเพิ่งมาตอบตอนประมาณสักผ่านไป15
โอ้โห
ชั่วโมงก็คือตอนประมาณบ่าย 3ของวันนี้
ขอให้ตั้งสติกันก่อนไปหาข้อมูลแล้วมาตอบ
โอ้โหมันตั้งตีนานไปต้องตอบเลยเป็นรัฐมนตรีประชาธิปัตย์ก็ตอบทันที
ผิดกับคนนี้นะครับคุณสุชาติชมกลิ่น
ตอบทันที
ตอบทันทีทันควันและหลังจากนั้นก็หาคะแนนเสียง
คุณสันติก็ตอบทันทีอาจจะ
ตอบทันที
คงรู้ก่อนแล้ว
นี่คือความเคลื่อนไหวของสสกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำหน้าที่ ทำมาหากินเหมือนประชาชนทั่วไปที่หาเช้ากินค่ำ
นอกจากมีอะไรนะ2 ล้านมีขายเป็นพวงไหมเป็นพวงแบบเอาไปเลยเท่านี้20 หวี พ่วง2 คนมีไหม
มีพ่วง
พ่วงใครไม่รู้ใครนะ
มีคน ใจถึงพึ่งได้บอกว่า
ดูแลเหรอดูแลเอง
ไม่ต้องเลยพวกคุณทำหน้าที่เป็นแบบนี้ที่เหลือผมจัดการเอง
20 หวี
ว่าแล้วก็เอาไปดูแลกันเลย20 หวี 2 คน
โอ้โห แต่ที่จะให้แบบ2 หวี2 หวีไม่20 หวีเลย
20เลย
นี่รัฐสภาหรือว่าตลาดนัดนะฮะ
ก็หาเช้ากินค่ำไง
โอ้โห